แล้วตามข่าวนี่เห็นยังต่อบอ่เห็นยังอีกว่าเนี่ยไม่คบ่มีแล้วไ,ไปบ่ขึ้นไปนัางลินยูเทิงผูอ้าวยานยัง,ยงบ้านเจ้านี่ก็เป็นเพื่อนซาบ,บ้านที่ตั้งอยู่จอมพูเนาะบรรยากาศของหมู่บ้านนี่ มีธรรมชาตาิอ่อนพูสบายดีสบายดีท่านผู้ชมตอนนี้ทีมงานสนบทพวกเฮาเดินทางมาฮอดบานตะหนักบานตะหนักเมืองเซปโปนแฟรงสวรรณเขตเฮาสิพามาเบิงมาเบิงมาชม,มวิวบ้านและวิถีชีวิตของประชาชนพนักไปเฮาไปหับชมมาเบิงนหกัน ห่างน้ำเนาะพี่นอ้องมาได้ตักน้ำ กำลังทำข้าวโอ้วิวด้านหลังงามนีนนคนข้าวมีววววต้นข้าวไอ้ไขไ่ก็ร้ายเนาะมีไ่เป็ด สัตว์เลี้ยงก็มาอิ settling, ่มอยู่พี่แล้วดูอันใหญ่นี่เลยไก่เป็ดหมู๊ไปเจ้าไปเอาห้าเลยจะอนไรปะห้ามีสัตว์เลี้ยงในกลางบ้านเนี้ยมุญมากินได้อิสระเลยเนาะจำข้าวให้บ่หนังจอยเขาไม่บ่เขาเก่าเขาเก่าเนาะ เขาไม่ไปเขาไม่ซุบเราบอกซุบแล,ล้วต้ำเลยเอินอายเด้อไกล้บ่หายหันไกล้ๆอายสนะิไปนั้นมัดมัดเราออกแตงมัดเราบอก คนโตน้อยๆตําแห้งเ ตามกินจะไหนนี่บ้านี่เรือไวกินมืออื่นชาวยังก่อนหรือยังหลังโดย <c ười> มึงช่ยยึดก้อนบัตนนึง้องจ่ยอ่าสบายดีสบายดีเลายทำเขามากินมือแรงหรือมากินมืออื่อนฮะแรงแรง น้องจ้อยบ้านตนาสาวน้อยเผ่ากรุงเมืองเซโตนของสวรรค์ตำข้าว้ำบาย

อุ้มเลยไอ้ลองบ้างไอรลองอุ้มก่อนอุมอ้มมาอุม้มเอาอุ้ม้องลินเสียงอีกอุ้มอุ้มเนาะอุ้มหัวต็มเลย sân bay đi liền cây phóng sân liền này nơi mô bàn cái kín im nào mô đi cưa đó ngon trời ตำขกบาดมือึกุดพัดมาตำทำไมเดี๋ยวพอดึงขยันพอดีหนาป็หืดเต็มสาวแล้วที่ทานอดปีหืดว่ เป็นตำขกที่สอง้วได้หน่อยตำเผือกชิลล่ไว้เป็นง่ายแลนะมืดเหรอมืดแห้ง xem tâm nó tâm tâm ขบที่สองแล้วก็มาพัดเดี๋ยวนนะตามมาตามตัวนี้แล้วก็เอากระมาป่นนิดตามไปนะตับลายนะนะ้องน้องจอยเนาะ สีมเนาะุยพี่ยอดนกินแบบนี้เนวิามินงวันดีเดอเอามารวมกันเลยคกหนึ่งคบกสอง ตามบัดนี้ตามอีกสรอ,อบลมเลยบ่ตามลมเลยเนาะยังเป็นไปพุ่นเป็นหน้าไปพุ่นอีก แล้วแล้วบ้าบนไหนยังยังอีกเทอหน,นึ่งานางเฝ้าน้องจ้อยพันตัม้มเข่าสนประสงค์สาวน้อยนาหักของบัตะนาง

ฟ <laughs> ักแล้วโ้มันง่ายเพื่อสิได้คกหนึ่งเพื่อสิได้เขามาหมากินพี่นอ้องตำจนเหมือ่อยจนมัดแหง้ง ำตำตำ้มคืนสุดท้ายแล้วตำข่าวเนี่ยเห็นยังต่อเหเห็นยังอีกนี่มบอกมีแล้วไปบอกขึ้นไปนัางลินยู่เทิงผู้อ้าวยานยังบ้านเจ้า บ้านเจ้าผดยานบ้านตัวเองผดยานเปลยนเปนนางลินอยู่เท่งโคชิทายเจ้านะ เปลี่ยนลายเบื้องแล้วเบื้องใา้เบื้องควัวจับสองเบื้องก็ยังบ่แล้วพี่น้องเป็นเมือยแห้งเลย แล้วแล้วน่าันี้ย <c oughs> เอะเผืิได้เพื่อชิแลว้วันง่ายเอาจนน้องเพิ่นหมดแห้งเนาะเป็นจงังได้ท่านผู้ชมนะครับเป็นบรรยากาศการตาข่าวตานำ้ำของน้องสาวหลาน้องจ้อยน้องสาวหน่อยเป็นตาหักเป็นตาแพงของบัตะนางเป็นน้องสาวสิดุนาพี่น้อง แต่วเป็น่ไดเขาเฮียนได้เป็นดุมันต้มาขาวตั้งน้ำนึ่งเขานึงน้ำให้แม่พอเอื่อยเพิ่กาไปมีครอบครัวแล้วพี่ของเตาบลูเพิ่มีครอบมีครัวแล้วกาให้ไปอยู่นำครัวหรือผายท้ายเอาเข้า็ไปเลาะชมบรรยากาศของบ้านเลยเนาะไปไปบ่งน้ากัน นี่เป็นภาพมุมสูงของบ้านตะนางเนาะวิวธรรมศาสตร์ของบ้านเพื่อนถือว่างามสุดยอดเนาะท่านพี่เนอะท่านผู้ชมไปหาไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งไปเบิ่งนำกัน ในเป็นวิวรวมๆของหมู่บ้านอยู่เทิงพูบ้านในวิวงามลายพีน่น้อง เง่งยมได้ก็บ่เบื่อบรรยากาศธรรมชาติมีภูา้ามีต้นไม้เขียวเขียวงาม นี่ก็เป็นเฮื่อนชาวบ,บ้านที่ตั้งอยู่จอมพูเนาะบรรยากาศของหมู่บ้านนี่มีธรรมชาติอ้องสวยงามหลาย เคเนาะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ปอสิทธิและทีมงานสนบทได้เก็บกร,รมข้อมูลและการเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องใหมท่านผู้ชมเบิง่งนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในหมู่บ้านวิวเนาะธรรมศาสตรความงามเนาะท่านผู้ชมธรรมชาสตร์สั้สางธรรมศาติแต่งต่างขึ้นมาเองเนี่บอได้มีคนมาจัดให้แต่อย่างใดเอา อีพีนี้ปรสิทกับซได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้จังได้ก็ฝพากพ่อแม่ติดตามและให้กำลังใจเอาไว้พบกันใหม่ในอีพีต่อไปอีพีนี้ขอลาไปก่อนสบายดีแล้วพบกันใหม่